ค่ะ ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา ศูนย์ประสานงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นจังหวัด lampang ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุน สนับสนุนการวิจัย ฝ่ายวิจัยเพื่อท้องถิ่น ได้ประมวลชุดความรู้สู่การสังเคราะห์ ภายใต้ชื่อโครงการ 6 ปีวิชาการเพื่อท้องถิ่น ผลของยุทธศาสตร์การยกระดับกระบวนการวิจัยเพื่อท้องถิ่น สู่การใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โดยวิธีการรวบรวมบทเรียนการทำงานร่วมกันระหว่างชุมชน และกลุ่มนักวิชาการของสถาบันการศึกษาในพื้นที่ จังหวัด lampang phayao แพร่ เป็นการประมวลชุดความรู้ผ่านเครื่องมือที่เรียกว่างานวิจัยเพื่อท้องถิ่น จากโครงการวิจัยทั้งหมด 28 โครงการ องค์ความรู้ที่สำคัญประกอบด้วยแนวคิดการทำงานของกลุ่มนักวิชาการ ต่างองค์กร ต่างสถาบันที่มีเป้าหมายเดียวกัน มาทำงานร่วมกันในลักษณะของเครือข่าย รูปแบบของนักวิชาการที่บูรณาการความรู้ทางวิชาการ บนฐานปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชนอย่างแท้จริง และการบูรณาการการแก้ไขปัญหา สู่แนวทางการหนุนเสริมความรู้ ผ่านระบบโครงสร้างของสถาบันการศึกษา เช่น งานบริการวิชาการ งานการเรียนการสอน และงานวิจัย การขับเคลื่อนงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นในยุคแรก ๆ นั้น เน้นการสร้างตัวคูณในสถาบันการศึกษาผ่านกลุ่มนักวิชาการ จนสามารถผลักดันให้เกิดกลไกของการขับเคลื่อนโดยตัวโครงสร้างของสถาบัน เกิดการนำรูปแบบงานวิจัยเพื่อท้องถิ่น เข้าไปไว้ในภาระงาน ผ่านการบันทึกความร่วมมือเพื่อสนับสนุนงานวิจัยในหลายสถาบัน ทั้งความร่วมมือในระดับของคณะ สาขาวิชา ความร่วมมือในระดับสถาบันวิจัยในมหาวิทยาลัย และความร่วมมือระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการศึกษา เช่น กศน. วิทยาลัยพยาบาล ผ่านการประมวลความรู้ ชุดรูปธรรมเชิงโครงสร้างของสถาบันการศึกษา
เพราะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย งานวิจัยเราส่วนใหญ่เนี่ยอาจารย์ก็จะมุ่งเน้นในเรื่องของจริงๆแล้วมันเป็นลักษณะของเชิงสิ่งประดิษฐ์นะครับซึ่งบางทีก็คิดว่าอาจารย์น่าจะคิดเอาเองจากภาพที่มองเห็นอาจารย์เขาก็จะมาตั้งโจทย์เอาเองแล้วก็จะตั้งสมมติฐานเอาเองว่ามันสิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยมันมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น งานวิจัยออกมาถามว่ามันได้ผลไหม มันก็ได้ผลในระดับหนึ่งนะครับแต่เป็นลักษณะของ ในมุมมองผมก็คือมองว่ามันเป็นงานวิจัยที่มันอาจจะไม่สอดรับกับความต้องการของ ชุมชนนั้นจริงๆเราก็เลยมาเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่าเป็นไปได้ไหมว่า ไอ้การที่เราจะทำอะไรให้ใครสักอย่างเนี่ยเราคงต้องไปศึกษาบริบทของเขาศึกษาพื้นที่ของเขา นะซึ่งสิ่งเหล่านี้เราก็พยายามจะผลักดันแล้วก็ปรับเปลี่ยน ก็คือพยายามมองว่าจะทำอย่างไรให้อาจารย์เราเนี่ยสามารถที่ลงไปอยู่ ในพื้นที่ของชุมชนที่จะไปช่วยแก้ปัญหาให้เขาได้ ในสิ่งที่เขาต้องการจริงๆแล้วก็เหมาะสมกับบริบทตรงนั้น ในช่วงหลังที่ของในเรื่องของแผนวิจัยของเราเนี่ยการจัดสรรงบเนี่ยเราก็จะจัดสรรออกไปชัดเจน คือเงินในอีกส่วนหนึ่งเราก็พยายามจะกันไว้ในส่วนเช่นการทำ MOU ร่วมกับหน่วยงานต่างๆหรือแม้แต่สกวท้องถิ่นที่เราทำงานด้วย ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างนะที่ให้มันเป็นรูปธรรมได้เนี่ย นะถามว่าคณะอยากเปลี่ยนไหมจริงๆมันก็เราก็อยากจะเป็น คณะที่มีส่วนในการช่วยเหลือชุมชน นะเหมือนกับปรัชญาของมหาลัยว่ามหาลัยเพื่อท้องถิ่นแต่ทุกวันผมก็ยังมองว่าเรายังไม่เป็นมหาลัยเพื่อท้องถิ่นอย่างแท้จริงนะเพราะเรายังไม่สามารถลงพื้นที่ให้กับชุมชนได้อย่างแท้จริง ผมว่าส่วนหนึ่งก็คือ มันอาจจะต้องปรับเปลี่ยนตั้งแต่ แนวนโยบายระดับมหาลัย นะในเรื่องของ การเขาเรียกอะไรการจัดโครงสร้างของหน่วยสนับสนุนต่างๆผมว่ามันก็จะช่วยผลักดันตรงนี้ว่ารูปธรรมในเชิงงานวิจัยในเชิงท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะมีความเป็นรูปธรรมมากขึ้น
กระบวนการของงานวิจัยท้องถิ่นเหมาะสมสำหรับงานกศน.มาก แต่เดิมในส่วนของกศน.ภูซางเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่า บุคลากรหรือว่าทีมงานของกศน.ภูซาง จะทำงานวิจัยได้ เพราะว่าเริ่มแรก พอถ้าพูดถึงเรื่องงานวิจัย ด้วย ครูกศน.ของเราเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยากไม่เอาหันหลังให้อะไรเงี้ยแต่พอมาตอนหลังๆเราเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในตัวของครู จริงๆแล้วภารกิจ ที่เขาทำงานอยู่เนี่ยคือเป็นการทำงานวิจัยอยู่ละเราก็ไม่รู้ตัวว่าเราทำงานวิจัย เพียงแต่เอากระบวนการวิจัยเข้าไปจับเป็นขั้นเป็นตอน แล้ว สามารถแก้ปัญหาให้กับประชาชนหรือกลุ่มผู้เรียนได้ก็คืองานวิจัยทำให้ครูเรามีความมั่นใจในเรื่องของการทำงานมากขึ้น เหตุผลที่ต้องลงไปทำงานวิจัยกับน้องๆเพราะว่า เราก็ไม่มีความรู้เรื่องของงานวิจัยเลย น้องๆแล้วก็ผู้บริหารเองจริงๆแล้วความรู้ในเรื่องของวิจัยก็ไม่แตกต่างกันมากนัก หากเราทำไปพร้อมๆกับน้องๆเราพาน้องๆทำเนี่ย ที่เราสำคัญมากสำหรับผู้บริหารนะคะเพราะว่าจะทำให้เขา กล้าที่จะทำงาน แล้วก็มีความทุ่มเท แล้วเขามีกำลังใจถ้าผู้บริหารลงไปทำงานด้วยกับเขา หากว่าถ้างานวิจัยอย่างที่ดิฉันได้พูดไปว่าการทำงานวิจัยเสร็จแล้วก็เสร็จก็เก็บเลยเราไม่ได้มีการ ต่อเนื่องหรือว่าขยายผลไปยังพื้นที่อื่นหรือพื้นที่ใกล้เคียงเนี่ย งานวิจัยชิ้นนี้มันก็ไม่มีประโยชน์ไม่ได้เอาไปนำเสนอที่ไหนหรือว่าไปขยายผลเนี่ย มันก็เสียเวลา
นี่เป็นขออนุญาตโชว์หน่อยนะครับ อันนี้เป็นฉบับแรกที่ทางอำเภอเล็กๆได้ทำแล้วจังหวัด phayao เอารูปแบบนี้ไปปฏิบัติได้ทันที แล้วผมก็ได้กำชับทั้งอย่างเป็นทางการและไม่เป็นทางการอยู่ทุกครั้งไป
หากเรามีการทำงานวิจัยอย่างต่อเนื่องแม้ว่าถึงแม้ว่าผู้บริหารจะมีการเปลี่ยน ยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วถ้าหน่วยงานหรือว่าองค์กรบุคลากรมีความเข้มแข็งในเรื่องของนี้มันก็ไม่สามารถที่จะ มาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานได้
ค่ะ และอีกหนึ่งภารกิจของการสร้างรูปธรรมงานวิจัยเพื่อท้องถิ่นนั่นก็คือ การบูรณาการความรู้สู่การจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องและเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย การสนับสนุนงานที่ผ่านมา เป็นการทดลองใช้งานวิจัยเพื่อท้องถิ่นในการจัดการเรียนการสอน โดยมุ่งเน้นกระบวนการเรียนรู้ใหม่ ที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้เรียนทั้งในระดับประถมศึกษา อุดมศึกษา และการศึกษานอกระบบ รวมถึงการปรับรูปแบบการจัดการความรู้จากท้องถิ่นเพื่อค้นหารูปธรรมการจัดการเรียนการสอน
ในปี 2553 เนี่ย ทางกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายให้ทุกโรงเรียน ได้ส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องประวัติศาสตร์ โดยได้มีการจัดสรรงบประมาณ ให้ทุกโรงเรียนได้จ้างครูผู้สอน ประวัติศาสตร์ เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ตรงนี้ทางโรงเรียนก็เลยเห็นความสำคัญว่า เราให้ครูมาสอนประวัติศาสตร์ โดยที่ให้ยังอยู่ในชั้นเรียนในห้องเรียนเท่านั้นเนี่ยมันคงไม่เพียงพอกับการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ มันก็จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ เรียนผ่านตำราแบบเดิมๆ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจว่า จะทำอย่างไร ให้ เด็กได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่เป็นประวัติศาสตร์ที่มีชีวิต โดยที่เด็กๆไม่ต้อง ท่องจำอะไร ก็เลยเกิดเป็นความคิดว่าเอาละเราควรจะเรียนรู้ประวัติศาสตร์ผ่านกระบวนการและวิถีชีวิตในชุมชน ซึ่งยังมีอยู่หาได้อยู่ดีกว่า ก็ไปนึกถึงกระบวนการ ที่จะทำให้ประวัติศาสตร์เนี่ยสามารถเกิดการเรียนรู้กับเด็กได้ ไม่ใช่เรียนรู้เพื่อรู้เท่านั้น แต่เรียนรู้เพื่อที่จะให้เกิดการถ่ายทอดแล้วก็มีความคงทนด้วย ก็นึกถึงกระบวนการวิจัย
ที่จะเอาความรู้ที่อื่นมาเอาเนาะมาเอาที่ใน ภูมิปัญญากันจ้ะเนาะเพราะว่าหนึ่ง ละอ่อนมันจะได้ หันที่ใกล้ตัวนะวัดมันสัมพันธ์กับโรงเรียนเนาะแล้วมันใกล้บ้าน ละอ่อนจะได้สืบทอดว่าเอ๊ะเมื่อก่อนบรรพบุรุษพ่อแม่พ่อหลวงแม่หลวงเขามีอะไรอย่าง ให้เขาภาคภูมิใจพ่องเนาะ แล้วก็คนเฒ่า พอเปิ้นมาละอ่อนมาถามมาอย่างเปิ้นก็มีความ เขาก็มีกล้าเนาะสำหรับลูกหลานอยู่เนี่ยเปิ้นก็ชอบนะเจ้า บางทีเขาบอกคือสองคนบางทีเปิ้นก็ขอมาตัวก็มี เปิ้นก็ภูมิใจภาคภูมิใจ ในที่ว่า โอ้มีคนสืบทอดของมาเก่ามาเคงนี่นะเจ้า
อย่างที่งานสารงานสารนี่คืออย่างตีสารก๋วยอย่างนี้มันจะอยู่ในวิชาของการงานอาชีพเจ้า แต่ก็มันก็จะบูรณาการกับ ประวัติศาสตร์ งานประวัติศาสตร์อย่างเช่นเกี่ยวกับ งานประเพณีในท้องถิ่น
ปกตินี้เด็กในชุมชนจะออกไปเรียน ต่างพื้นที่ ขณะนี้ก็เริ่มทยอยกลับเอามาเข้าเรียนที่โรงเรียนนี้ จากเด็กที่มี 80-90 ก็เพิ่มมาเป็น100จนถึง120 กว่าในปัจจุบันนะครับ อันนี้คือผลจากโรงเรียนได้รับความศรัทธาความพึงพอใจ ความมั่นใจเกิดขึ้น ก็ถ้าหากว่าการวิจัยครั้งนี้ ไม่มีการมีส่วนร่วม ทั้งระบบทั้งผู้บริหารครูนักเรียน และก็ชุมชนไม่มีส่วนร่วมเนี่ยงานวิจัยตรงนี้ก็อาจจะ ค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ช้าและก็ยาก ก็อาจจะเป็นผลจากการที่ชุมชนแห่งนี้มีการวิจัยในลักษณะนี้มาอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะก็ทำให้การวิจัยครั้งนี้สำเร็จผลด้วยดี สิ่งที่อยากจะให้เกิดขึ้นต่อไปข้างหน้าก็คือว่าการนำงานวิจัยลักษณะนี้เนี่ย ขยายผลไปสู่สถาบัน หรือสถานศึกษาอื่นๆ กระบวนการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หรือกระบวนการเรียนรู้กับชุมชนกับป่าอย่างนี้แหละ ผมมั่นใจว่าจะทำให้เด็กคิดเป็นคิดยังเป็นระบบได้มากขึ้น เพื่อตอบโจทย์ปัญหาของการศึกษาไทยที่กำลัง มองว่ากำลังล้าหลังอยู่นี้ได้
การเรียนการสอนวิชาชุมชน2เนี่ย ก็คือเน้นเรื่องของการแก้ปัญหาสุขภาพของชุมชน อย่างมีส่วนร่วมนะครับเนาะคือไม่ใช่ว่าเราเข้ามาเก็บข้อมูลแล้วเจอแล้วปัญหาของชาวบ้านนะป่วยนี้มาก ฉันทำโครงการนี้ดีกว่าแล้วก็ไปทำชาวบ้าน อยากได้หรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่พอเรามีกระบวนการวิจัยเข้ามาเนี่ยเขาจะได้เรียนรู้ว่า จริงด้วยปัญหาจริงๆของชาวบ้านเนี่ยคืออะไรนะครับก็จะรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่ต้องทำจริงๆคืออะไรแล้วก็เข้าไปมีส่วนร่วมกับชาวบ้านในการค้นหาว่าวิธีการแก้ไขที่เขาต้องการจะทำเนี่ยคืออะไรครับ พอเรามาปรับเปลี่ยนใช้กระบวนการแบบนี้นะครับ นักศึกษาก็พอฝึกไปแล้วนักศึกษาก็จะรู้สึกผูกพันกับ ชาวบ้านกับชุมชนว่าเป็นญาติพี่น้องเขา เขาจะพยายาม ค้นหาวิธีการหรือว่าโครงการที่จะแก้ไขปัญหาสุขภาพของชุมชนให้ดีที่สุดนะครับอย่างที่สองคือ นักศึกษาเองก็จะมีการปรับทัศนคติจากเดิมคิดว่าฉันจบไปต้องทำงาน โรงพยาบาลนะไม่ว่าโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนเพื่อให้ได้เงินเดือนมากสุด ก็เริ่มมีความรู้สึกว่า อยากกลับมาทำงานในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ทำงานกับชุมชนนะครับ อย่างที่3ที่เห็นได้ชัดก็คือชาวบ้านก็มีการเปลี่ยนแปลงตนเองนะครับจากเดิมคิดว่าสุขภาพเนี่ย ถ้าไม่สบายฉันก็ไปหาหมอหาพยาบาลให้เขารักษาตอนนี้เริ่มตระหนักกลับมาว่า ปัญหาสุขภาพเนี่ยเป็นปัญหา ของเราเองนะเราต้องดูแลเราต้องจัดการแก้ไขปัญหาของตัวเองให้ดี
มีข้อดีเจ้า ข้อดีก็คือว่า อย่างเจ้าบ้านแต่ก่อนจะบ่สนใจสุขภาพตัวเก่า เดี๋ยวนี้เจ้าบ้านเริ่มสนใจตัวเก่าขึ้นมานักเลย
ครูทำงานไม่ยากขึ้นกลับทำให้ง่ายขึ้น เพราะว่าครูมีผู้ช่วยและซึ่งทำงานร่วมกันก็คือคนในชุมชน โดยเฉพาะอสมและพี่เลี้ยงที่รพสต นะที่จะช่วยเหลือทำให้เรา มองเห็นการฝึกปฏิบัติของนักศึกษาได้ครบวงจรมากยิ่งขึ้นในตรงนี้ค่ะ
สำหรับการขยายผลจาก การ ฝึกรายวิชาครอบครัวชุมชน2นะครับแล้วก็ร่วมกับการทำงานวิจัยนะครับ ก็คือตอนนี้เราคิดว่าเราจะใช้ แหล่งฝึกตรงนี้เนี่ย ทำหน้าที่เป็น แหล่งของ รายวิชาอื่นๆซึ่งเราจะใช้ ที่เดิม นักศึกษาก็จะมีการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ในการให้พยาบาลก็จะเป็นอย่างต่อเนื่องชาวบ้านก็จะรับความรู้ อย่างต่อเนื่องนะครับ อีกด้านหนึ่งคือการขยายไปสู่อาจารย์ท่านอื่นๆในภาควิชาซึ่งก็ต้องแล้วแต่ท่านอาจารย์ว่าจะ คุยแล้วจะเห็นด้วยไหมหรือว่าจะ คลิกแค่ไหนเก็ตแค่ไหนนะครับ ส่วนถ้าเกิดเราคิดว่าเราจะมีการปรับโครงสร้างไปถึงหลักสูตรเนี่ย คิดว่าตอนนี้มันคงยังทำไม่ได้เพราะว่าหลักสูตรเนี่ยเป็นหลักสูตรแกนกลางเราก็คือต้องมีการปรับย่อยเฉพาะในกระบวนการจัดการเรียนสอนของแต่ละรายวิชานะครับถ้าเกิดเราสามารถปรับ แล้วสามารถนำเสนอให้เขาเห็นว่าโอเคถ้าทำอย่างนี้เนี่ย แต่ละรายวิชา ได้ผลสัมฤทธิ์ที่มันดีที่มันเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เราอาจจะเสนอไป สู่เบื้องบนให้สามารถปรับปรุงหลักสูตรต่อไปได้ครับ
งานบริการวิชาการเป็นอีกภารกิจหนึ่งของสถาบันการศึกษา การใช้งานวิจัยเพื่อท้องถิ่นเป็นเครื่องมือในการกำหนดเนื้อหาของการให้บริการ ส่งผลให้เกิดงานบริการวิชาการรูปแบบใหม่ ที่แตกต่างไปจากงานบริการวิชาการในรูปแบบเดิม
ความแตกต่างของบริการวิชาการรูปแบบใหม่กับการบริการวิชาการแบบเดิมเนี่ยต่างกันตรงที่ว่าบริการแบบเดิมเนี่ย คือตั้งหัวข้อ แล้วก็ลงไปในพื้นที่ แต่ถ้าเป็นบริการวิชาการรูปแบบใหม่เนี่ยก็คือเราลงไปในพื้นที่ก่อน หาหัวข้อที่เป็นความต้องการจริงๆของชุมชน ส่วนผลลัพธ์ของบริการวิชาการรูปแบบเดิมเนี่ยก็คือในชุมชนเนี่ย จะได้รับความรู้ แต่เราไม่ค่อยมั่นใจว่าเขาจะได้เข้าใจในกระบวนการทั้งหมดด้วยตัวเองหรือเปล่า และจะยั่งยืนหรือเปล่า แต่การบริการวิชาการรูปแบบใหม่เนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจครับ เพราะว่าเป็นการวางแผนโดยคนในชุมชน แล้วก็ลงไปพูดคุยกัน แล้วดำเนินการร่วมกัน แล้วมันจะยั่งยืน เพราะเขาได้ทำกับตัวเขาเอง ตั้งโจทย์ด้วยตัวเขาเอง อันนี้เป็นผลของการบริการวิชาการรูปแบบใหม่ครับ
จากที่เริ่มทางมหาวิทยาลัยราชมงคล lampang นะครับได้มาให้การสนับสนุน ทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกพุทรานมสดในอำเภอลองนะครับก็จากที่เจ้าบ้าน ต่างคนต่างทำเนาะ พอมีปัญหาเกิดมาเนี่ยก็พยายามเริ่มแก้ปัญหาของตัวเองโดยตัวเองก่อนเนาะทีนี้ ก็ร้องเรียนไปตามจังหวะนะจากที่เขาเริ่มเป็นหนี้เป็นสินของเกษตรกร มีปัญหาเรื่องของการผลิตเนาะก็ไปขอความร่วมมือจากทาง การเมือง ไปทางเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดมีการเริ่มลงมาแก้ปัญหาเป็นระดับมาจนกว่าระยะหลังเนี่ยมาป้ากับทางราชมงคลนะครับได้มาให้การส่งเสริม ทางกลุ่มเพื่อแก้ปัญหาของชุมชนนะครับตั้งแต่ปี 2552 ได้รับการส่งเสริม ในงานวิจัยในเรื่องของการใช้เชื้อรานะครับมาแก้ปัญหาในเรื่องของการใช้สารเคมีอย่างฟุ่มเฟือย
ก็ พบปะกันวันแรก ผมก็ว่าคงบ่จริงจังเหมือนที่ผ่านๆมาผมก็ไม่ได้คิดอย่างนักครับ
แต่เมื่อก่อนเนี่ยทางหน่วยงานไหนก็ตามที่เข้ามาส่งเสริมเนี่ยมักจะมาเอาแต่ผลงานนะครับมาฉาบฉวยนะครับเบอร์มีความจริงใจต่อได้นะครับอย่างเขาทำงานกันเนี่ยถ้าใกล้จะขายผลผลิตก็จะป้าเจ้านายมาสนับสนุนข้างนึง เสร็จจากนั้นก็ทิ้งเขาไปนะครับ บอกแก้ปัญหาอย่างจริงจังนะครับ หลังจากที่ทางราชมงคลเข้ามาเนี่ยนะครับ ก็หมู่เฮาได้แก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ แก้ปัญหาของตนเองได้อย่างยืนนะครับ
ต่อมา ที่หลังมาเปิ้นก็อบรมเป็นเดือนเป็นเดือนหูซึกว่าไกลเข้ามาไกลเข้ามาไกลเข้ามาเดือนละครั้งเดือนละครั้ง ก็มีหมู่เฮาเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยเริ่มตื่นตัวกับมหาลัยเป็นมาให้ความรู้ แต่ว่ามหาลัยนี่เปิ้นบ่จะได้ให้ความรู้ทั้งหมด หมู่เฮาต้องแตกแขนงตัวต้องช่วยเปิ้นวิจัยตัว เปิ้นจะตั้งไว้เป็นกลุ่มวิจัยในเขตของเนี่ย11คนในเขตอำเภอลองเป็นนักวิจัยท้องถิ่นเปิ้นตั้งไว้ เพราะว่าเปิ้นสู้ เต้าตีเฮาสู้ถ้าเฮามีกำลังใจเปิ้นก็มีกำลังใจ คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเฮาจะต้องประยุกต์ใจที่ว่าเปิ้นฮื้อมาเฮาบอกเฮาจะมาใจคนเดียวมันก็บ่ถูกเปิ้นเอามาฮื้อคนเดียวก็บ่ถูก บางทีบางครั้งอาจารย์อาจจะบ่ฮู้ในช่วงนี้เขาอาจจะฮู้เขาก็ต้องเอาไปแจกันแชร์กันแล้วปั๊บเปิ้นก็จะได้แยกแยะว่ามันเป็นที่นี่ที่นี่เปิ้นจะได้ความรู้เขาไปเขาได้ความรู้เปิ้นมาเอามาแบ่งกันทีนี่แล้วเขาก็ได้ความรู้นี่เอาไปให้ เจ้าบ้านพ้องทีแน่
ทางราชมงคลเน้นย้ำหนักๆว่าทางกลุ่มจะต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง สมมติว่าเป็นหน่วยงานอื่นเนี่ยจะเอาเชื้อบิวเรียมาฮื้อ แล้วก็จะจบไป แต่ทั้งนี้เปิ่นสามารถเอาความหู้มาล่าผม แล้วก็เอาอุปกรณ์ต่างๆมาไว้ผมสามารถผมจะ ทำหน้าที่ได้หัวเชื้อมาแค่นิดหน่อยผมก็จะมาขยายในชุมชนแล้วก็ใจกันอย่างทั่วถึงนะครับ หลังจากโครงการนี้จบไป แต่ผมก็ยังสามารถที่จะผลิตเชื้อบิวเรียใจเองผลิตเชื้อไตโคเดอร์มาใช้เองได้นะครับ ยังสามารถสืบทอดภูมิปัญญานี่ให้ครับพี่น้องเกษตรกรใกล้เคียงนะครับ มีเกษตรกรนี่มาขอดูงานศึกษาดูงานผมก็ บ่ได้ห่วงความรู้นะครับ อธิบายไปจนหมดเปลือกนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะ
มีอยู่อย่างเดียวครับเนาะน่าจะ เอาหน่วยงานอื่น มาเข้าร่วมตัวครับ ยังมหาลัยมาเนี่ย น่าจะเอาตั้ง เทศบาลก็ได้อบต.ก็ได้หรือ อำเภอก็ได้คือเปิ่นมามีส่วนร่วมกับเขาคือมีการพัฒนาไปด้วยกันนะครับ ไอ้เรื่องนี้ผมว่าถ้าเปลี่ยนไปได้เนี่ยสุดยอดเลยครับ
การสร้างบทเรียนการเรียนรู้ร่วมกันของกลุ่มนักวิชาการ เกิดกลไกของการขับเคลื่อนแบบไม่เป็นทางการ พัฒนาเป็นความร่วมมือของเครือข่าย ซึ่งถือเป็นกำลังสำคัญของการสร้างพลังทางการศึกษาในการพัฒนาท้องถิ่น
พลังเครือข่าย ในความหมายของตัวดิฉันนั้นคือพลังของคณะบุคคลนะคะที่มาเป็นเพื่อนกัน
มาช่วยกันทำงานชิ้นใดชิ้นหนึ่งให้บรรลุตามเป้าหมาย
ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นการทำงานเพื่อส่วนรวม
แล้วเราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าในคนหนึ่งคนเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันครบสมบูรณ์ทุกอย่าง สิ่งหนึ่งที่ เราจะทดแทนกันได้ก็คือการทำงานร่วมกัน
ดังนั้นการที่มาใจเดียวกันนั้นมันจะทำให้มีความสามารถและก็มันมีอำนาจแฝงที่จะผลักให้เกิดการทำงานร่วมกันได้
ผมอยู่ lampang มา 30 ปีเนี่ยครั้งนี้นะครับเป็นสิ่งที่ ชอบใจมากเลยคือ อาจารย์ที่อยู่สถาบันการศึกษาต่างๆมาร่วมกันทำงานใคร ไปแก้เรื่องไหนได้ก็เข้าไปแก้คนอื่นก็จะตามในประเด็นนั้น พองานไปสักพักหนึ่งประเด็นมันจะถูกเปลี่ยนต้องเอาคนที่มีความรู้ประสบการณ์อีกด้านหนึ่งขึ้นมาเขาก็จะมาช่วยกันนี่นะครับที่ผมจะให้คำนิยามว่าจิตอาสาจริงๆแล้วเป็นจิตสาธารณะถ้าพูดถึงนะก็ คือช่วยกันทำงาน ที่นี่เราก็เลยมีความคิดที่ร่วมกันนะครับเราเรียกว่า มหาวิทยาลัย lampang
มหาวิทยาลัย lampang มหาวิทยาลัยในนามอธรรมที่อยากจะเห็นถึง การสร้างกระบวนการของการที่จะเชื่อมต่อของหน่วยงานจัดการศึกษา ภายในจังหวัด lampang เอง นะตั้งแต่ระดับ พื้นฐาน จนมาถึงในระดับอุดมศึกษา ที่ร่วมกันนะครับทำงาน ภายใต้เป้าหมายเดียวกัน เรียนรู้ร่วมกัน มุ่งเน้นการพัฒนา ตัวของบุคลากร สร้างระบบกลไกเพื่อเป็นต้นแบบ ให้เกิดการขับเคลื่อน ซึ่งต้นแบบของการขับเคลื่อน เฉพาะที่ในพื้นที่ของ lampang ซึ่งอาจจะเป็นต้นแบบของการขับเคลื่อนในรูปแบบของพื้นที่อื่นๆต่อไปได้ครับ
การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ทางการศึกษา โดยใช้กลไกของการสร้างการเรียนรู้ เพื่อนำบทเรียนที่ได้พัฒนาไปสู่แนวทางการปฏิรูปการศึกษา แม้จุดเริ่มต้นจะเป็นเพียงกลุ่มนักวิชาการอุดมศึกษา แต่ในปัจจุบันมีการเข้ามาเชื่อมร้อยของกลุ่มนักวิชาการที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งในเชิงรูปธรรมจะต้องเป็นการสร้างการเรียนรู้ให้เกิดการขยายผลของวิธีคิดไปยังโครงสร้างของสถาบันการศึกษา การจัดการเรียนการสอน งานบริการวิชาการ ให้เอื้อประโยชน์กับคนในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืน